อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนไก่ก็เหมือนคนใดที่ถูกเจียว คือคนเดียวที่เป็นไข่ เป็น วิธีเลิศคลึ่ง คลึง คลึง เลิศคลึนลัก ตอนแรกๆพี่ฟ้าดูปกติค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ แรกๆ แรกๆ ถ้าหมอลำไม่รำ เขาต้องทำไรบนเวทีหมอลำ แล้วตกลงหมอลำต้องรำไหม แล้วแต่โตแล้ว ไอปลาต้องวางไข่คะ ถ้ามันโยนก็จะแตกไง อะไร เช้าฟาดผักฟัดเย็นฟาดฟักผัดพูดเร็วๆห้ามหายใจ ท้าอย่าท้าพี่ เช้าฟาดฝักฟัดเย็นฟาดฟักฝัด น้องฟ้าเวลากินตับหวานให้กินแค่ชิ้นเดียวพอนะคะ เพราะถ้ากินเยอะชิ้นที่สองจะเป็นตับถูตับถีตับโฟ หนูเป็นซึมเห้าทำไงดีคะ อย่าห้าวมาก พูดได้แค่นี้ วิธีลดความแพรวพราวมันก็ พูดยากเพราะว่าพี่ ไม่รู้ว่าแพรวพราวคืออะไร ทำยังไงอะไรเงี้ยพี่ไม่รู้จริง ทำไมสาวารินต้องกินน้ำตาครับ แต่กินน้ำแดงก็จะเป็นกุมารไง ทำไมอายุ15ต้องไปเป็นสาวรำวงรำเดี่ยวไม่ได้หรอคะ แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะโมโหวะ หัวใจรำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านะ รอเล่นแล้วนะจ๊ะ วันนี้อาจจะไม่ค่อยร่าเริงนะเพราะเมื่อเช้าทาโลชั่นสูตรซึมง่าย ไปเล่นนู้นปะ ซอยจุต้องซอยเงียบๆปะคะ แล้วถ้าเป็นไอ้นี่อ่ะพี่ซันซอยจุ
อันมันซอยใหญ่ ซอยไม่หยุดละ
ขนพอไปอยู่ที่หนวดถึงเรียกว่าหนวดคะ
อิงฟ้าเอาเพลงอะไรดีพรุ่งนี้
เขาไม่เรียกว่านี่ก็ดีแล้ว ฟ้าใช้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรอ่ะ ทำไมน่ารักขยี้ใจได้ขนาดนี้ ว้าวกิมมี่นะต๊อก ปกติแฟนจะแกะกุ้งให้คนไม่มีแฟนเขากินกุ้งกันยังไงหรอ เป็นอะไรเอ่ยหนู เป็นยังไง ไม่คอยนวลต้องที่สวนลำไย ถ้าเขาจะไปรอที่สวนทุเรียนสวนเงาะมันก็ไม่ได้ปะ พี่คอยนวลอยู่ที่สวนทุเรียน เอาแต่ก็ได้นะ ลองดู ไปกินชาบูกับเพื่อนเด็กเสิร์ฟถามข้นใส เราตอบ สุพรรณเพื่อนตอบอ่างทอง เด็กเสิร์ฟมองหน้างง